สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเค้กอยากจะมาแนะนำนะคะ ก่อนที่เค้กจะอัปโหลดคลิป Pick a Card นะคะ เป็นคลิป Pick a Card ทำนายดวง 6 เดือนหลังจากนี้นะคะ หลังจากหลังภายในปีนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครจะดูอีกหลังจากปีนี้ก็ดูได้นะ แต่ว่าอันเนี้ยคือที่เค้กอยากจะบอกก็คือเค้กโฟกัสไปที่ 6 เดือนหลังในปี 2022 นี้นะคะ เค้กจะมีไพ่เนี่ยให้เลือก 8 ตัวเลือกด้วยกันนะคะ แต่ตัวคุณอะเลือกแค่ 6 ก็พอ เพื่อที่จะได้ทำนาย เพื่อที่จะได้ฟังคำทำนายของตัวเองในแต่ละเดือนนั่นเองนะคะ คุณสามารถเลือกได้นะว่า เดือนที่ 7 เนี่ยคุณจะเลือกกองไหน เดือนที่ 8 คุณเลือกกองไหน จากนั้นเนี่ยก็โน้ตไว้นะคะว่าคำทำนายมีอะไรบ้าง พอถึงเดือนนั้นๆ ก็ลองนำไปปรับใช้ แล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นจริงบ้างอันไหนไม่จริงบ้างนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อๆไปนะคะ เห็นหลายๆคนบอกว่าคลิปที่แล้วอ่ะที่เป็น 6 เดือนอะไรเงี้ยที่เคยทำอ่ะนะของครึ่งปีแรกอะไรเงี้ย ก็ตรงค่อนข้างเยอะแต่อันนี้ก็คือมันแบบมันก็แล้วแต่บุคคลนะคะ บางคนก็ตรงบางเดือนบางคนก็บางเดือนก็ไม่ตรงเลยอะไรเงี้ยเพราะงั้นก็ลอง ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเค้กหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะ ในคำทำนายนั้นๆ ยังไงก็มีสติในการฟังด้วย โอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปนั้นนะ ขออนุญาตใช้เวลาแบ่งอัดนะคะ เพราะว่ามัน8 ช้อย8ตัวเลือกเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างอ่านนานเค้กคิดว่านะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้อ่าน โอเค เจอกันในคลิปนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ